นี่คือโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี สถาปัตยกรรมที่ผ่านช่วงประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โรงงานกระดาษแห่งที่สองของประเทศ และยังเป็นแห่งแรกที่ผลิตธนบัตรไทยโดยใช้เยื่อไม้ไผ่ วันเวลาผ่านไปโรงงานกระดาษแห่งนี้เลิกกิจการและถูกปล่อยร้างลง ปัจจุบันกลายเป็น LandMark จุดถ่ายรูปจุด Check In แห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี และวันนี้ทริปดีหนีลูกเที่ยวจะพาทุกคนไปร่วมสำรวจโรงงานกระดาษร้างที่มีมนต์เสน่ห์แห่งนี้ ว่าแต่ถ้ามาตอนกลางคืนแอบน่ากลัวอยู่นะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
วันนี้เราอยู่กันที่หน้าโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีเนาะ
มาเป็นโรงงานทำกระดาษร้างมานานแล้วครับ แต่เขาเปิดให้เป็นเหมือนกับจุดถ่ายรูปจุดท่องเที่ยวนะครับสำหรับที่ใครนักท่องเที่ยวที่จะมาถ่ายภาพ สำหรับโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี ตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโต ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี สร้างไว้เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยกระทรวงกลาโหม และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยพระยาพหลพลพยุหเสนา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งทุกวันนี้บนซุ้มประตูทางเข้าโรงงาน ยังปรากฏหลักฐานการเป็นโรงงานกระดาษไทยในสังกัดกระทรวงกลาโหม นั่นก็คือตาสัญลักษณ์ของกระทรวงนั่นเอง นักท่องเที่ยวสามารถนำรถยนต์มาจอดที่หน้าบริเวณทางเข้าได้เลย และไปเซ็นชื่อลงทะเบียนเข้าเยี่ยมชมสถานที่ที่ตรงป้อมนี้ได้ครับ จ๊ะเอ๋ ชื่ออะไรครับ เจ้าถิ่นเราต้องมาต้อนรับ <laughs> เราผ่านเข้ามาก็เป็นไง รู้สึกมีความขลังไหม เก่านะ
โบราณเก่าเนาะ
อืม
เก่า
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี่สมัยไหน รัชกาลที่แปด
ใช่ใช่
นี่อาคารแรกเลยเป็นออฟฟิศแน่นอน ดูรูปร่างหน้าตาแล้ว นี่มีเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะครับ
อืม สูบไม่ได้เนาะมันกระดาษ
<laughs> เออจริงๆสูบไม่ได้กระดาษนะ เดี๋ยวพึบพับขึ้นมา อันนี้เขาบอกว่าเป็นนะครับโรงงานกระดาษของไทยเนี่ย แห่งที่สองของประเทศ แห่งแรกเนี่ยจะอยู่ที่สามเสนกรุงเทพนะครับ แล้วก็มาเป็นที่นี่ที่ที่สองเมื่อสมัยเปิดโรงงานเมื่อปีพศ
สองสี่
สองพันสี่ร้อย
แปดสิบเอ็ด
เออ สองสี่แปดหนึ่ง นะครับ โดยเป็นวิศวกรชาว เยอรมนีมาครับ เป็นผู้สร้างทั้งหมดเลย
อืม อืมข้อมูลปึก
ซึ่ง ถ้าเป็นทรงนี้มันเหมือนกับล้ำมากเลยนะ แต่ก่อนเมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วนะ
ใช่ เขาไม่ให้เข้าข้างในเนาะแต่ดูจากเนี่ยค่ะเรามองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยดูเครื่องจักรนี่แบบสมัยนู้น
เออยังมีเครื่องจักรอยู่
ทันสมัยมากเลยเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องจักรนะครับ แต่เราอยากเข้าใกล้มาก เพราะว่ามันมันมีความเก่านะ อันตราย เดี๋ยวตกตึกอะไรใส่เราได้ ไม่ปลอดภัยนะครับ เราก็ดูไกลๆ เห็นไหมฮะ ข้างในก็ยังมีเครื่องจักรอยู่นะ โอ้โห อลังอะ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีได้ชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ผ่านช่วงประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยโรงงานเปิดดำเนินกิจการในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งประเทศไทยได้เข้าสู่ภาวะสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่แปดโรงงานกระดาษแห่งนี้นับว่าเป็นโรงงานกระดาษแห่งที่สองของประเทศไทย ซึ่งโรงงานกระดาษแห่งแรกตั้งอยู่ที่สามเสนกรุงเทพมหานคร และโรงงานนี้ยังเป็นแห่งแรกที่ผลิตธนบัตรไทยโดยใช้เยื่อไม้ไผ่อีกด้วย ตัวอาคารออกแบบโดยวิศวกรและนายช่างจากประเทศเยอรมนี เป็นสถาปัตยกรรมขนาดมหึมาท่ามกลางโบราณสถานกำแพงเมืองเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม โรงงานแห่งนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการเปลี่ยนแปลงสังคมจากเกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรมของจังหวัดกาญจนบุรี ก็บริเวณนะครับโรงงานกระดาษนี้ทั้งหมดพื้นที่อยู่ประมาณ สิบเก้า ไร่ นะครับ ก็แบ่งเป็นสนามนะ แล้วก็แต่ก่อนเขาบอกว่ามีโรงเขาเรียกอะไร เป็นนันทนาการของพนักงานรีแลกซ์คลับและกันคลับเฮาส์หรือว่าเป็นสโมสรอะไรเหมือนปัจจุบันนะนะ โอ้โหล้ำมากถ้าเป็นแต่ก่อนมีคลับเฮาส์ในโรงงาน นะเวลาพักเบรกนะ พนักงานเบรกก็ ไปเล่นไปพักผ่อนที่นั่นได้นะครับ ที่นี่เขามีจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจหลายจุดเลย ถ้าใครที่ชอบแนวแบบว่า อ่ะล้างๆลึกลับลึกลับนะครับ เชิญได้ที่นี่ดีเลย ดี ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็น มุม นะครับ ถ่ายรูปที่ดีตามแนวเข้าไป และข้างหลังนู่นก็จะมี ปล่อง นะ เป็นควันปล่องควันแหละ ลึกลับดีนะครับ มากลางวันได้นะ ถ้ามากลางคืนก็แอบกลัวนิดหน่อย นี่อะไรอ่ะ ดูสิ เหมือนบอลลูน รูปทรงเหมือนบอลลูนมาก เป็นเหมือนสายพาน แล้วก็ลำเลียงอะไรสักอย่าง อันนี้อาจจะเป็น ทำเยื่อกระดาษใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆลำเลียงลำเลียงขึ้นไปข้างบน อันนี้เดานะครับ ไม่มีข้อมูลอย่างแท้จริง ตรงนี้รกร้างได้ใจ นะ นี่ มีต้นโพนะครับ สูงบังปิดอาคารแล้ว
ก็เก่าแก่ตามอายุ
ใช่
เวลาเนาะ
อายุนะครับ เหมือนเตาอบไหมอันนี้
อืมใช่เลย
ฮะใช่เหรอเตาอบเหรอ นะมันเป็นเตานะคล้ายเตานะ หลายเตามากครับ เห็นเขาก็บอกว่าสมัยสงครามโลกนะครับ อันนี้เกิดขึ้นมาได้ประมาณ ก่อตั้งมาได้นิดหน่อยเปิดมาใช้งานได้ประมาณ สี่ห้า ปีก็เกิด
อ๋อแป๊บเดียวสงครามมา
สงครามโลกมาเลยทีนี้ก็จะเป็น หลบภัย นะครับครับกับประชาชนด้วยแหละชาวบ้านแถวนี้ก็มาหลบภัยในที่นี้ เหมือนเวลาตอนที่เราดูหนัง ถ้าหวูดดังเมื่อไหร่วูต้องหาที่หลบภัยเลยเออหวอมา
อ๋อ หวอมาเนาะ เขาเรียกหวอหรือวูด
หวูดดีกว่าหวอมัน
เออเหรอ
สุ่มเสี่ยงยังไงไม่รู้
เพราะด้วยตัวตึกโรงงานที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่สวยงามตามแบบสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ตัวอาคารเป็นทรงยุโรปสมัยกลาง มีปล่องไฟสูงเด่นเป็นเอกลักษณ์ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จะสังเกตเห็นได้จากระยะไกล เลยทำให้ที่นี่โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีจุดเช็คอินถ่ายรูปของเมืองกาญ เพราะด้วยความคลาสสิกของสถาปัตยกรรม ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยไม่เหมือนใคร และแถมยังมีสนามหญ้าสีเขียวตัดกับสีของอาคารเก่าได้อย่างลงตัวสวยงาม เหมาะแก่การถ่ายรูปเป็นที่สุดครับ
อืมปล่องควันขึ้นไปนะเห็นไหมสูงเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยเทียบ ปล่องควันนะครับกับคนนี่ตัวแค่นี้สูงแค่นี้นี่ปล่อง โอ้ย โอ้สูงลิบเลย
การวางผังกลุ่มอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กในโรงงานกระดาษกาญจนบุรี เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลศิลปะโมเดิร์นยุคแรกของประเทศไทย และหมู่อาคารประกอบด้วยอาคารโรงงาน อาคารกองทำเยื่อ โรงคลอรีน อาคารประกอบพวกบ้านพักคนงานหรือสโมสร
อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นประตูนะครับทางออกอีกทางออกหนึ่งแต่ตอนนี้เหมือนจะปิดนะ เข้าทางเดียว นี่แล้วข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็นศาล อ่าเดี๋ยวเราไปสักการะสักหน่อย ศาลของพลเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะครับซึ่งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับในช่วงที่สร้างนี่สร้างโรงงานแห่งนี้นี่ภาพมุมกว้างโรงงานสวยมากเลย แจ่มไหม โห
อลังมากครับผม ผ่านมากาญจนบุรีก็มาเที่ยวถ่ายรูปกันได้นะครับ นะ แนะนำให้มากลางวันนะ กลางคืนอย่ามา <laughs> กาญจนบุรีนี่เขาเปิดให้เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับว่าศึกษาดูงานสถาปัตยกรรมโครงสร้างของพวกนี้บางคืนเขาก็จะมีจัดงานด้วยนะแสงสีเสียงเต็มที่เลยบริเวณนี้
อ๋อ โอ้น่ามาน่ามา
ใช่ ก็ลองดูนะครับ หาตามปฏิทินหรือว่าเพจของที่จังหวัดกาญนะครับ การท่องเที่ยวของกาญจนบุรี ลองดูนะครับ แสงสีน่าจะทำให้ออกมาได้สวยงามอีกทีหนึ่ง
และคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปด้วยภาพมุมกว้างโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี ทริปดีหนีลูกเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ก็อย่าลืมแวะเข้ามารับชมกันนะครับ บ๊ายบาย